นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ค่ะสวัสดีนะคะทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะขึ้นเรื่องพระมหากษัตริย์ที่มีบทบาทในการสร้างสรรค์ชาติตอนที่ 3 สมัยรัชกาลที่6ถึง10นะคะ แต่ก่อน จะเข้าเนื้อหาครูมีคาห์ูทให้เล่น ก็จะเป็นเกี่ยวกับถามความรู้เกี่ยวกับผลงานของรัชกาลที่6ถึง10นะคะ อันนี้ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็เข้าเกมได้ รหัส690742นะคะ งานครูเริ่มแล้วนะ มา อักษรไทยที่พ่อขุนรามประดิษฐ์ขึ้นมีชื่อว่าอย่างไร อันนี้ก็จะมีทวนความรู้ของคาบที่แล้วด้วยนะคะ ตอบไม่ถูกนะอันนี้ง่ายอยู่ ข้างหลังมองเห็นไหม อ๋อยังมีเดี๋ยว ลายเสือไทยมีคนตอบด้วยเหรอ พรพิมลอันดับหนึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะ วรรณกรรมทางศาสนาของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งอันนี้ความรู้คาบที่แล้ว วรรณกรรมศาสนาในแบบฝึกหัดก็มีข้อไหน ศาสนา ศาสนา ศาสนาคือข้อไหนอ่านดูชื่อก็น่าจะรู้แล้ว ไตรภูมิพระร่วงนะคะ เป็นวรรณกรรมทางศาสนาเกี่ยวกับเรื่องของนรกสวรรค์ บอกกันเป็นสีสิจะได้เข้าใจ พรพิมลยังอยู่อันดับที่หนึ่งนะคะ ข้อต่อไป อันนี้จะเป็นความรู้รัชกาลที่6 10ละ เมืองจำลองประชาธิปไตยในสมัยรัชกาลที่6ชื่อว่า ดุสิตสมัย ดุสิตธานี ดุสิตสมิทหรือดุสิตนคร อันนี้มีอันนึงที่มันไม่มีความหมาย นะคะ สีไหนสีไหน
สีหยัง
ดุสิตธานีนะคะ ไทยได้อันดับ3พอกี่โมง สอง ไออันดับ3อันดับแม่ อันดับที่หนึ่งใครคะ โอเคมา พระมหากษัตริย์ที่มีบทบาทในการสร้างสรรค์ชาติไทยนะคะ ต่อกันที่รัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้า ก็จากเดิมเนาะรัชกาลที่ 5 เราก็มีการปรับเปลี่ยนการปกครอง ซึ่งต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 6 เนี่ยพระองค์ก็มีการให้ความสำคัญกับด้านการศึกษานะคะก็คือพระองค์เนี่ยมีการตราพระราชบัญญัติการประถมศึกษาเกิดขึ้น ให้เรียนกี่ปีนะพรบการศึกษา 4 ปีนะคะ ก็ทำให้ รุ่นของปู่ย่าตายายของเราเนี่ยได้เรียนประถมศึกษาให้มีความรู้นะคะในการ มาประกอบอาชีพต่างๆ รวมถึงมีการตั้งมหาวิทยาลัยก็คือจุฬาลงกรณ์เกิดขึ้นนะคะในสมัยนี้ มีใครอยากเข้าจุฬาไหมในห้องนี้ มีไหม มีไหม แล้วก็มีสถาบันทางการศึกษาอื่นนะคะ เช่น โรงเรียนเพาะช่าง โรงเรียนมหาดเล็กหลวง หรือว่าโรงเรียนฝึกหัดครูสตรีเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็รัชกาลที่ 6 เนี่ยทรงให้ความสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนารูปแบบการปกครอง ก็คือมีการสร้างเมืองจำลองที่ชื่อว่าดุสิตธานีเกิดขึ้นใช่ไหมจากในคำถามข้อเมื่อกี้ ตั้งใจฟังนิดนึงนะคะข้างหน้า ก็มีการจำลองการปกครองนะคะ โดยสร้างเมืองจำลองที่ชื่อว่าดุสิตธานีขึ้น บริเวณของวังพญาไทแบ่งเพื่อนกินด้วย และทีนี้เนี่ยในสมัยรัชกาลที่ 6 ไทยเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่เท่าไหร่นะคะนักเรียน สงครามโลกครั้งที่เท่าไหร่รัชกาลที่ 6 รัชกาลที่ 1เอ้ยสงครามโลกครั้งที่ 1ใช่ไหมคะทำให้เราเนี่ยได้มีการ ใช้โอกาสในการที่ไปช่วยเหลือฝ่ายสัมพันธมิตรนะคะ ในการปรับปรุงแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมบางอย่างเกิดขึ้น แล้วก็มีการได้รับการยอมรับจากนานาประเทศ รวมถึงมีการเข้าร่วมองค์กรแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าองค์กรอะไรในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 1 สันนิบาตชาติหรือว่า UN ในสงครามโลกครั้งที่ 1 สันนิบาตชาตินะคะ แล้วก็ ในสมัยนี้เนี่ยทรงสร้างความเป็นชาติสำนึกรักชาติขึ้นมา ก็คือมีการกำหนดให้วันที่ 6 เมษายน เป็นวันจักรีนะคะ แล้วก็มีการประดิษฐ์ธงขึ้นมาใหม่ที่เรียกว่าธงไตรรงค์แทนธงชาติรูปแบบเดิมธงชาติรูปแบบเดิมเป็นรูปอะไร เป็นรูปช้างนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นธงไตรรงค์เหมือนในปัจจุบันนี้ รวมถึงในสมัยของพระองค์นะค มีการตราพรบนามสกุลเกิดขึ้นนะคะทำให้เราก็มีนามสกุลทำให้รู้ถึงต้นตอบรรพบุรุษของเรานะคะ แล้วก็ รัชกาลที่ 6 เนี่ยได้รับการยกย่องจากยูเนสโกว่าเป็นพระมหาธีรราชเจ้า เนื่องจากพระองค์เนี่ยมีความสามารถในด้านของวรรณกรรมนะคะ แล้วก็ มีการ เหมือนกับแต่งบทประพันธ์ที่สำคัญเช่น วัฒนคาถาหรือคมฉันกาบกลอนต่างๆนะคะ แล้วก็มีการตั้งสิ่งที่เรียกว่ากองเสือป่าเกิดขึ้น เพื่อให้เยาวชนทั้งหลายเนี่ย เป็นลูกเสือแล้วก็เพื่อสร้างคุณประโยชน์แก่สังคมนะคะ แล้วก็มีสถานที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ชื่อว่าสถานสวภา ทีนี้มีกิจกรรมให้ทำนิดหนึ่ง รัชกาลที่ 9 นะคะ แล้วก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าพระองค์เนี่ยมีโครงการต่างๆมากมายมากกว่า 1,400 โครงการนะคะ ที่ช่วยในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับเหล่าราษฎรในประเทศ ทีนี้ครูอยากรู้ว่าเรามี ความรู้ความเข้าใจหรือว่าเรารู้อะไรบ้างเกี่ยวกับโครงการในพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 ก็คือจะให้เขียนชื่อโครงการในพระราชดำรินะคะ ที่เรารู้จักว่าโครงการต่างๆเนี้มันคือโครงการอะไรบ้างของรัชกาลที่ 9 ตัวอย่างเช่น โครงการฝนหลวง แก้มลิง แกล้งดินเนี่ย โครงการต่างๆเหล่านี้เขาคือโครงการอะไรบ้าง บอกไปเนาะว่าพระองค์เนี่ยมีการพัฒนาในหลายด้าน ตามพระปฐมบรมราชโองการของพระองค์ว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม จากทั้ง 5 รัชกาลนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีการสร้างสิ่งที่เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิต แล้วก็คุณภาพของสังคมเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปการปกครองหรือว่าสร้างโครงการสิ่งต่างๆ ที่ส่งเสริมให้คนไทยเนี่ยมีความก้าวหน้าทันสมัยทัดเทียมกับนานาชาติ แล้วก็ทำให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น